แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์รีวิวหรือวิดีโอแนะนำสำหรับรถแคมเปอร์ 3 ล้อรุ่นปี 2026 2026 Tricycle RV Camper ซึ่งรวมทุกหัวข้อไว้ในรูปแบบย่อหน้าเดียวต่อหัวข้อ และเริ่มต้นด้วยประโยคต้อนรับพร้อมแปลเป็นภาษาไทยทั้งหมดความยาวประมาณ 900 คำ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thailand Precision Drive ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์ที่ไม่เหมือนใคร วันนี้เรามีรีวิวที่น่าตื่นเต้นมานำเสนอ เพราะมันคือการรวมตัวของนวัตกรรม ความคล่องตัวและการผจญภัยแบบเต็มรูปแบบในคันเดียว กับรถแคมเปอร์ 3 ล้อรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 หรือที่หลายคนเรียกกันว่า 2026 Tricycle RV Camper รถที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไปตลอดกาล เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกของ 2026 Tricycle RV Camper ซึ่งโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้วยการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวแต่แฝงความทนทาน ตัวถังผลิตจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาและทนต่อสภาพอากาศ ตัวรถมีล้อหน้า1ล้อและล้อหลัง2ล้อที่เพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ บวกกับระบบกันสะเทือนแบบอิสระที่ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้ดี ไม่ว่าคุณจะขับบนถนนเรียบหรือเส้นทางออฟโรดด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวพร้อมไฟวิ่งกลางวัน DRL รอบคันติดตั้งกล้อง 360 องศาสำหรับช่วยถอยจอดและดูมุมอับ แถมยังมีแผงโซลาร์เซลล์ด้านบนสำหรับจ่ายไฟภายในเมื่อจอดแคมป์ เมื่อเข้ามาดูภายในจะพบกับพื้นที่ที่ได้รับการออกแบบอย่างชาญฉลาด แม้จะเป็นรถ3ล้อแต่ภายในกลับให้ความรู้สึกกว้างขวางกว่าที่คิด พื้นที่ภายในรองรับผู้โดยสารได้2คนแบบสบายๆพร้อมฟังก์ชันแปลงเบาะให้กลายเป็นเตียงนอนขนาด queen size มีโต๊ะกลางพับเก็บได้ชุดครัวขนาดเล็กพร้อมซิงค์น้ำเตาไฟฟ้าและไมโครเวฟห้องน้ำในตัวพร้อมสุขภัณฑ์ขนาดกระทัดรัดและฝักบัวอาบน้ำ ระบบไฟฟ้าและการระบายอากาศควบคุมด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วที่รองรับคำสั่งเสียงและเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย พื้นภายในบุด้วยวัสดุกันน้ำทนรอยขีดข่วนและมีลิ้นชักเก็บของหลากหลายจุด ด้านสมรรถนะการขับขี่ 2026 Tricycle RV Camper ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 25 กิโลวัตต์ที่ให้แรงบิดทันใจตั้งแต่เริ่มขับ พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 18 กิโลวัตต์ชั่วโมงที่วิ่งได้ไกลถึง 250 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ระบบส่งกำลังแบบเกียร์เดียวไม่มีความยุ่งยากในการขับขี่ ขับง่ายแม้ในเมืองหรือถนนภูเขา ตัวรถมีโหมดการขับขี่ให้เลือกเช่นโหมด Eco สำหรับประหยัดพลังงานและโหมด Power สำหรับการเร่งแซงหรือขึ้นทางชัน การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำเบรกไฟฟ้าพร้อมระบบ Regenerative Braking ที่ช่วยคืนพลังงานกลับสู่แบตเตอรี่ทุกครั้งที่เบรก ในส่วนของความปลอดภัยรถคันนี้ไม่ธรรมดาเลยเพราะติดตั้งเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดสำหรับรถขนาดเล็ก ตั้งแต่ระบบเบรก ABS ระบบควบคุมการทรงตัว ESC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนเมื่อขับออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจ พร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานในจุดอับสายตา พ่วงมากับกล้องบันทึกภาพทั้งหน้าและหลังแบบ Full HD ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเดินทางไกลหรือจอดแคมป์ในพื้นที่ห่างไกล จุดขายที่โดดเด่นที่สุดของ 2026 Tricycle RV Camper คือการเป็นยานพาหนะสารพัดประโยชน์ที่รวมความประหยัด ความคล่องตัวและความสะดวกสบายไว้ในคันเดียว เหมาะกับการเดินทางคนเดียวหรือสองคนที่ต้องการความอิสระ ไม่ต้องมีใบขับขี่ขนาดใหญ่และสามารถขับในเมืองได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถหรือค่าทางด่วน นอกจากนี้การเป็นรถไฟฟ้าทั้งระบบยังช่วยประหยัดค่าเชื้อเพลิง ลดคาร์บอนฟุตพรินท์และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ความสามารถในการใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยวระยะไกล ทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในยุคนี้ ในด้านราคา 2026 Tricycle RV Camper เปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 789,000 บาท ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีทันสมัยความสะดวกสบายระดับแคมปิ้งและความประหยัดจากระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ยังไม่รวมสิทธิประโยชน์จากการจดทะเบียนเป็นรถ EV ที่อาจได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐอีกด้วย สรุปแล้ว 2026 Tricycle RV Camper คือยานยนต์ที่ตอบโจทย์คนรักการผจญภัย การเดินทางแบบอิสระและผู้ที่กำลังมองหารถที่เล็กแต่ครบครัน ใช้งานง่ายในชีวิตประจำวันและรองรับการแคมปิ้งในช่วงวันหยุดได้อย่างลงตัว ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นฟังก์ชันที่ฉลาดสมรรถนะที่มั่นใจ และราคาที่เอื้อมถึงรถคันนี้คือคำตอบใหม่ของการเดินทางในยุคอนาคต ถ้าคุณกำลังมองหาประสบการณ์ใหม่บนถนน อย่าพลาดที่จะลองสัมผัสคันจริง แล้วคุณอาจจะตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ลองขับ หากคุณต้องการเพิ่มชื่อรุ่นเฉพาะ รายละเอียดเพิ่มเติม หรือเปลี่ยนโทนเสียงของสคริปต์ให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เช่นนักเดินทางวัยเกษียณหรือสายมินิมอล แจ้งได้เลยครับ